สวัสดีค่ะ ครูนูมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มีความรู้ดีๆมาฝากกันเช่นทุกๆวันนะคะ มาส่งพลังมารับพลังกับทุกๆคนค่ะ เดี๋ยวครูนูต้องเช็คภาพก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาที่เราออกมาไลฟ์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ ไปหน้าเฟซของตัวเองด้วยนะคะ มา ขึ้นมาออกหน้าจอทุกๆวันนะคะ จะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้เลยค่ะ ยุคออนไลน์ง่ายใช่ไหมคะ เวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในด้านดีนะคะ ยุคออนไลน์นี่ครูนูว่าสามารถช่วยได้มากเลยค่ะ ครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่รักโลกออนไลน์มากๆเลยนะคะ และรู้ว่าเราเองจะสามารถพัฒนาตัวของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และการที่เราได้ออกมาแบบนี้นะคะ มันเลยทำให้เรารู้สึกมั่นใจนะคะ และมีพลังและหลายคนในวันนี้นะคะ เคยมีความฝันมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ ครูนูจะพูดถึงความฝันและเป้าหมายบ่อยมากใช่ไหมคะ เพราะว่าการที่ครูนูได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะ มันทำให้ครูนูฟินและอินมากๆ เพราะว่า เมื่อก่อนเราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในโลกออฟไลน์นะคะ เราอาจจะเคยมีความฝันมีเป้าหมาย ในสิ่งต่างๆนะคะ แล้วเราไม่คิดว่าความฝันหรือว่าเป้าหมายของเรานั้นมันจะสามารถเป็นจริงได้นะคะ แต่พอขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ มันทำให้เรารู้ว่าความฝันใดก็ตาม ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจทำนะคะ มันจะเป็นจริงได้แน่นอนขอเพียงแค่เราอย่าทิ้งความฝันนะคะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะ เดี๋ยวครูนูขอแชร์ก่อนเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาที่คุณขึ้นมา ออกมาหน้ากล้องแล้วนะคะ อย่าลืมแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปนะคะ มันจะเยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปสู่สังคม บ้านเราเนาะหรือว่าสังคมโซเชียลนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ คุณขอแชร์ก่อน อย่าลืมแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆ แป๊บหนึ่งนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยคุณนูแชร์ด้วยนะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะ แชร์แล้วนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ เป็นผู้เสพมาเยอะแล้ว อย่าลืมเป็นผู้สร้างนะคะ ผู้สร้างสำคัญมากเลยค่ะ ยุคออนไลน์เราสามารถเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวของเราเองได้นะคะ และการที่เราเป็นคนหนึ่งที่เสพมาเยอะแล้วนะคะ อย่างครูนูเองเมื่อก่อนอยู่ในโลกออฟไลน์นะคะ ครูนูก็เสพ Facebook ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เสพเยอะขนาดนี้นะคะเหมือนไม่เสพเยอะเหมือนตอนมาอยู่เมืองไทยเมื่อก่อนที่คุณนูบอกว่าคุณนูทำงานอยู่ไต้หวัน มันทำงานเหนื่อยทำงานเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยไม่มีเวลาได้เสพ Facebook เลยค่ะ ดังนั้นแล้ววันนี้พอเราได้กลับมาอยู่บ้านเรานะคะ มีความรู้สึกว่า Facebook นี่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ในแต่ละวันนั้นนะคะ ตื่นขึ้นมาบางคนมักจะจับโทรศัพท์ก่อนเลยค่ะ ไม่สนใจอะไรเลยนะคะ ขอให้ได้จับโทรศัพท์มาดู Facebook นะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้ววันนี้ในเมื่อเราเสพเยอะมากนะคะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเห็นคนนู้นคนนั้นคนนี้เขามาเป็นผู้สร้างนะคะเราก็สามารถมาเป็นผู้สร้างได้เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ครูนุก็จะมาพูดถึงธุรกิจการให้ความรู้ต่อเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่ามีใครหลายๆคนนะคะที่สนใจในเรื่องการทำธุรกิจให้ความรู้นะคะเพราะครูเองเป็นคนหนึ่งนะคะที่ ตอนหน้านั้นนะคะก่อนหน้านั้นไม่เคยรู้จักธุรกิจเกี่ยวกับโลกออนไลน์เลยแม้กระทั่งการขายหรือว่าแม้กระทั่งธุรกิจให้ความรู้ค่ะแต่ว่ามันมีธุรกิจการให้ความรู้หรือว่าธุรกิจความเชี่ยวชาญนี้มันเป็นสิ่งที่คุณนูชื่นชอบมากๆนะคะเพราะว่าอะไรหรือเปล่าเพราะว่าคุณนูเองเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่ถนัดการขายสินค้าหรือว่ายังไม่มีสินค้าที่โดนใจอะไรแบบนี้นะคะและคุณนูเชื่อว่ามีใครหลายๆคนที่กำลังมีความรู้สึกว่าตอนนี้อยากจะขายสินค้าเช่นกันแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีจะขายแบรนด์ไหนดีนะคะแต่เราไม่ต้องไปรอว่าให้เรามีสินค้าแล้วเราถึงจะออกมาสร้างตัวตนนะคะเรารีบออกมาสร้างตัวตนเรารีบออกมาก่อนเลยนะคะเพียงแค่คุณรู้ว่าวันนี้คุณมีความเชี่ยวชาญในเรื่องใดนะคะคุณมีสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเก่งนะคะแค่คุณเก่งในเรื่องการทำกับข้าวหรือว่าคุณขายของเก่งนะคะในโลกออฟไลน์นะคะเพราะครูนูเชื่อว่าตอนนี้คนที่เป็นแม่ค้าในโลกออฟไลน์นั้นนะคะมีแม่ค้าที่เก่งเยอะแยะมากมายค่ะแต่ในโลกออฟไลน์เก่งมากๆหลายๆอย่างค่ะแต่ในโลกออนไลน์ยังไม่มีความรู้ยังไม่มีความถนัดนะคะฉะนั้นแล้วครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่มีพื้นฐานการขายออนไลน์มาเลยไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์มาเลยนะคะมีแต่การเสพ Facebook เล่นไล่สไลด์หน้าฟีดไปเฉยๆนะคะ แต่วันหนึ่งนะคะครูนูได้เข้ามาเรียนรู้โลกออนไลน์นะคะได้รู้ว่าการที่ใครหลายๆคนอยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะ ถ้าคุณรักการขายสินค้าหรือคุณอาจจะยังหาสินค้าไม่เจอนะคะ บางคนมักจะมีความรู้สึกว่าอยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แต่ตอนนี้ ยังไม่รู้จะเอาอะไรมา แชร์ <laughs> เอาอะไรมาแชร์มาส่งต่อให้กับผู้คนนะคะซึ่ง เลยทำให้คุณไม่กล้าที่จะออกมาสักทีนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้รู้ไว้เลยค่ะว่าแค่คุณมีความรู้ความถนัดในเรื่องใดคุณก็เอาออกมาแชร์ก่อนได้เลยค่ะแล้วพอสักวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะขายสินค้าอะไรคุณอยากจะขายสินค้าตัวไหนคุณก็สามารถนำมาขายได้นะคะ สิ่งสำคัญสิ่งแรกเลยนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะมาบอกนะคะ3วิธีนะคะสร้าง เงินนะคะจากธุรกิจความเชี่ยวชาญของคุณค่ะอย่ารอให้คุณมีสินค้านะคะในเมื่อวันนี้คุณมีความรู้มีความเชี่ยวชาญอยู่ในตัวก็ออกมาได้เลยค่ะสิ่งแรกวิธีแรกเลยนะคะคือคุณออกมาให้คุณค่าก่อนค่ะ หลายคนมีความรู้สึกว่าอ๋อมให้คุณค่าคืออะไรนะคะครูนูก่อนหน้านั้นนะคะที่ยังไม่ได้มาอยู่บนโลกออนไลน์เราก็ไม่รู้จักหรอกคุณค่าคืออะไรเพราะว่าเราไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวของเราเองค่ะ แต่ทุกๆวันนี้ออกมาหน้ากล้องทุกวันนะคะยิ่งเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะว่าเราเก่งนะเราขยันเราแบบมุ่งมั่นตั้งใจนะคะแล้วเรามีความรู้สึกว่ายิ่งทำเรายิ่งเห็นคุณค่าในตัวเองคุณนูก็เลยเป็นคนหนึ่งที่พัฒนาตัวเองต่อเนื่องค่ะ อะไรผิดเราก็ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะเพราะคนเรานั้นมันไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าถ้าเราไม่ได้เรียนรู้เลยอ่ะเราจะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหมคะเราจะต้องเริ่มนับหนึ่งเริ่มก้าวแรกอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าคุณแค่เก่งบางคนเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกเก่งนะคะหรือว่าทำงานบ้านเก่งหรือว่าทำอะไรก็ตามค่ะยุคนี้นะคะแค่คุณแบบ มีความรู้สึกว่าฉันทำอะไรนิดๆหน่อยๆแบบเก่งกว่าคนอื่นฉันชอบฉันรักฉันอยากจะออกมาแบ่งปันฉันอยากจะออกมาแบ่งปันเผยแพร่นะคะก็ได้ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้ถ้าเรายิ่งทำยิ่งรู้ยิ่งทำยิ่งจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าอุ๊ยฉันยิ่งทำฉันยิ่งจะถนัดนะคะยิ่งออกมาแบ่งปันมันหมายความว่ายิ่งเหมือนกับคุณมาตอกย้ำความสำเร็จของคุณคุณให้ความรู้สิ่งไหนออกไปคุณยิ่งได้รับสิ่งนั้นค่ะเหมือนครูนูเองทีแรกขึ้นมาหน้ากล้องก็ไม่ได้มีความมั่นใจค่ะแต่วันนี้มั่นใจตัวเองแล้วค่ะไม่ได้กลัวกล้องเลยนะคะยิ่งเวลาเห็นกล้องนี้วิ่งเข้าหาค่ะไม่ได้วิ่งหนีนะคะ <laughs> ชอบมากๆค่ะจริงๆแล้วนะคะการที่ใครหลายๆคนนั้นนะคะมีความรู้สึกว่าฉันเก่งแต่ว่าฉันยังไม่กล้าแสดงออกใช่ไหมคะ คุณไม่ต้องกลัวค่ะถ้าคุณคิดว่าคุณไม่กล้าแล้วสิ่งไหนที่คุณอยู่ในตัวคุณเนี่ยมันมีความถนัดเหลือเกินนะคะสิ่งนั้นรู้หรือเปล่าว่ามันสามารถนำมาเป็นเงินให้กับคุณเป็นเม็ดเงินให้กับคุณในโลกออนไลน์ได้ค่ะสวัสดีค่ะโค้ชพี่ปอมขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ความรู้ความถนัดในตัวเรามันสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับคุณได้ง่ายๆนะคะในยุคออนไลน์นี้เพราะครูนูเห็นหลายๆคนนะคะอยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แต่ยังไม่มีสินค้าบางคนถ้ามีกิจการในโลกออฟไลน์อยู่แล้วก็ดีนะคะแต่บางคนยังเหมือนคุณนูเองเนี่ย เป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบยังไม่มีสินค้านะคะแต่มีความรู้สึกว่าฉันมีความเก่งอยู่ในตัวคุณนูเลยเอานำสิ่งนั้นออกมาค่ะซึ่งมันเป็นสิ่งแรกที่จะสามารถทำให้คุณสร้างเงินได้จากความเชี่ยวชาญนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความชื่นชอบในเรื่องไหนนะคะเรื่องนั้นก็สามารถนำออกมาทำเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ซึ่งการออกมาให้คุณค่านี้บางคนมีความรู้สึกว่า วันนี้ยังไม่รู้จักคุณค่าในตัวเองแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าฉันไม่รู้จักคุณค่าในตัวเองแล้วไม่ยอมออกมานั่นก็ยิ่งจะทำให้เราไม่รู้อะไรเลยแต่ยิ่งเราออกมาเราจะรู้ว่าคุณค่าในตัวเรานั้นมันมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะการสร้างเงินจากความเชี่ยวชาญนั้นนะคะเห็นหรือเปล่าคะเมื่อก่อนเราอาจจะมีเห็นคนที่ทำงานออฟไลน์ แม่ค้าทอดหมูแบบเนี้ย ถ้าเราไม่มีโลกออนไลน์นะคะแล้วเขาเป็นแม่ค้าทอดหมูในตลาดเฉยๆแล้วเขาก็ไม่มาเรียนรู้เขาเชี่ยวชาญในการทำหมูทอดนะคะแต่เดี๋ยวนี้หลายคนขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นำธุรกิจทอดหมูเนี่ย มาเผยแพร่บนโลกออนไลน์และสามารถมาทำเป็นแฟรนไชส์ของตัวเองมาทำเป็นคอร์สออนไลน์ก็ได้ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าคุณจะขายส้มตำคุณจะขายอะไรนะคะคุณสามารถทำเป็นคอร์สออนไลน์ได้หรือว่าอาจจะเปิดแบบ consult คนนะคะสอนผู้คนนะคะเจอตัวต่อตัวแบบนี้นะคะธุรกิจการให้ความรู้นั้นนะคะธุรกิจจากความเชี่ยวชาญนั้นสามารถทำได้หลายๆอย่างค่ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวครูนูจะมี EP ต่อๆไปนะคะเพราะครูนูตอนนี้ก็เหมือนครูนูเองก็กำลังเปิดคอร์สนะคะเกี่ยวกับการสร้างสิ่งที่รักนะคะจากเงินสร้างเงินจากสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณถนัดสิ่งที่คุณหลงใหลนะคะหลายคนคิดว่าการขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะจะเฉพาะการขายสินค้าเท่านั้นนะคะบางคนไม่ถนัดขายสินค้าก็สามารถนำความรู้ในตัวของคุณมาสร้างเม็ดเงินได้แล้วค่ะ มีทั้งคอร์สออนไลน์มีทั้งอีบุ๊กนะคะมีทั้งเปิดปรึกษาตัวต่อตัวหรือว่า group coaching นะคะสิ่งนี้สร้างเงินให้กับคุณได้หมดค่ะซึ่งยุคนี้ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะคะสามารถทำได้ทุกคนไม่ต้องว่าเอ๊ะฉันน่ะจะเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวจะสามารถ consult คนได้ไหมนะคะถ้าเมื่อก่อนถ้าเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะขอบคุณค่ะโค้ชฟอร์มขอบคุณมากเลยนะคะแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอาจจะไปซื้อแฟรนไชส์จากคนอื่นแต่ถ้าวันนี้เราสามารถนะคะเปิดแฟรนไชส์ของเราเองได้มันจะดีแค่ไหนใช่ไหมคะ ทุกวันนี้นะคะยุคนี้ใครก็ตามไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรแค่คุณเป็นแม่บ้านนะคะคุณทำกับข้าวเก่งนะคะคุณเลี้ยงลูกเก่งนะคะคุณก็สามารถนำสิ่งนั้นมาสร้างเป็นเงินให้กับคุณได้แล้วค่ะ สิ่งแรกนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งวิธีแรกที่จะสร้างเงินจากความเชี่ยวชาญจากคุณได้นะคะแล้วก็สองเลยนะคะวันนี้หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันมีกิจการอยู่แล้วอย่างคุณละมุนนะคะพี่ปอมเนาะก็การสร้างธุรกิจจากความเชี่ยวชาญนี่ก็คือเป็นการต่อยอดธุรกิจของเราค่ะ สำหรับใครที่มีสินค้าอยู่ในตัวการที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะมันอาจจะเป็นการขายแบบอ้อมๆนะคะแบบไม่ใช่การขายโดยตรงอย่างข้อหนึ่งนี้จะเป็นการขายโดยตรงค่ะขายความเชี่ยวชาญขายความถนัดขายความหลงใหลแต่ข้อ2นี้มันก็เหมือนว่าเวลาที่เรามาสร้างตัวตนเราจะสามารถต่อยอดธุรกิจที่เราทำอยู่ได้นะคะ และการที่เราสามารถขึ้นมาสร้างตัวตนของเรานั้นจะทำให้ลูกค้าทั้งเก่าและใหม่นะคะเข้ามาหาเราได้อย่างแน่นอนค่ะอย่างเช่นวันนี้นะคะสวัสดีค่ะโค้ชพี่มดขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะวันนี้ถ้าเรามีสินค้าเช่นเดียวกันกับทุกคนในตลาดนะคะแล้วคนหนึ่งเขาขึ้นมาสร้างตัวตนแต่เราไม่ขึ้นมานั่นก็หมายความว่าเราไม่ยอมเปิดโอกาสให้ธุรกิจของเราเติบโตค่ะแต่ยุคนี้ถ้าสมมุติว่ายาสีฟันมียี่ห้อหนึ่งนะคะแบบอย่างเราเห็นคอนเกตนะคะหรือว่ายี่ห้อเก่าๆที่มันไม่มีแล้วเป๊ปโซเดนเดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วเนาะเพราะเราจะสังเกตว่าคอนเกตเขาทำการตลาดด้วยการมีหน้าร้านแล้วก็มีโลกออนไลน์ด้วยนะคะยี่ห้อเก่าๆที่ไม่ขึ้นมาสักวันหนึ่งถ้าเราเป็นคนคนนั้นเรามีธุรกิจอยู่ในโลกออฟไลน์แล้วเราไม่ขึ้นมาต่อยอดบนโลกออนไลน์ผู้คนลูกค้าทั้งเก่าทั้งใหม่ก็อาจจะจดจำเราไม่ได้และแบรนด์ของเราก็อาจจะร่วงลงไปและไม่มีใครจดจำได้อีกเลยนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้การที่เราจะสามารถสร้างเงินจากการทำธุรกิจความเชี่ยวชาญคือเราสามารถต่อยอดตัวของเราและเป็นการสร้างแบรนด์ที่มั่นคงถาวรเพราะออนไลน์นั้นมันจะอยู่ในยุคแบบอีกนานมากเป็นร้อยปีนู่นแหละค่ะดังนั้นแล้ววันนี้ใครที่ยังไม่ได้เอาแบรนด์ตัวเองมาต่อยอดนะคะจงขึ้นมาตั้งแต่วันนี้ค่ะ อย่างครูหนูเองนะคะอยู่ตามบ้านนอกซิตี้ <laughs> ครูหนูเชื่อว่าหลายคนนะคะยังไม่ได้เอาตัวเองขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะแล้วครูหนูก็จะเป็นคนหนึ่งที่เป็นต้นแบบให้กับผู้คนมากมายนะคะ พี่บอมกับโค้ชพี่มดทักทายกันนะคะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับพลังใจทุกคนนะคะ ถ้าวันนี้เราเองเป็นคนหนึ่งรู้ว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปมากมายแล้วเรายังอยากที่จะให้ธุรกิจของเราอยู่แบบเดิมๆไม่เคยพัฒนาปรับปรุงนะคะถึงแม้เราจะปรับปรุงแต่ในโลกออฟไลน์แต่เราไม่พาธุรกิจของเราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ก็ไม่สามารถจะมีใครเห็นได้ใช่ไหมคะฉะนั้นจงรีบนำธุรกิจของคุณมาต่อยอดโดยการที่เอาหน้าคุณแบรนด์ของคุณนี่แหละมาสร้างตัวตนเพื่อให้ลูกค้าเก่าเขาสนิทสนมกับเราเพิ่มมากขึ้นและเพื่อที่จะหาลูกค้าใหม่ให้กับตัวของเราค่ะ ขอบคุณค่ะคุณละมูลคุณละมูลก็มีธุรกิจผ้าใบใช่ไหมคะคุณละมูลต้องรีบออกมาสร้างตัวตนแต่ตอนนี้คุณละมูลคุณเห็นคุณละมูลก็เก่งขึ้นทุกๆวันนะคะรีบออกมาสร้างตัวตนมันจะทำให้เรา แบบเพิ่มความสนิทสนมให้กับลูกค้าของเราเองเขาจะเห็นว่าอุ๊ยคุณละมูลเป็นแม่ค้าที่แบบสุดยอดมากๆเก่งที่สุดแบบนี้นะคะเขาเห็นเราเขาจะเชื่อใจเรานะคะและก็จะกลายเป็นลูกค้าประจำของเราและอีกอย่างหนึ่งเราก็จะสามารถดึงดูดลูกค้าใหม่ๆเข้ามาหาเราได้ค่ะและลูกค้าเดี๋ยวนี้ถ้าเราออกมาสร้างตัวตนแบบนี้เราก็ไม่ได้ดึงดูดเฉพาะลูกค้าตามบ้านเราใช่ไหมคะเราสามารถดึงดูดลูกค้าได้ทั่ว ประเทศหรือว่าทั่วโลกเลยก็ได้นะคะเห็นไหมว่ามันสำคัญมากแค่ไหนนะคะถ้าเรามีความเชี่ยวชาญแต่เราไม่อยากจะไปทำคอร์สออนไลน์เราแค่อยากจะต่อยอดธุรกิจจากธุรกิจที่เราทำเราก็แค่เอาตัวเราขึ้นมาสร้างแบรนด์เพื่อที่จะให้คนจดจำเรานะคะเขาเห็นหน้าเราเขารู้จักเราในการพูดนะคะหรือว่า เวลาที่เราเห็นกันเราก็จะรู้นะคะว่าเราเป็นคนกันแบบไหนเนาะจะมีความรักและก็เชื่อถือกันและจะกลายมาเป็นลูกค้าประจำของเราแน่นอนค่ะค่ะแล้วก็ข้อ3เลยนะคะสำหรับวิธีการสร้างเงินจากธุรกิจความเชี่ยวชาญนั้นนะคะบางคนวันนี้อาจจะอยากขายแบบไม่ขายนะคะ สวัสดีค่ะ ครูพิสาขอบคุณมากเลยนะคะครูพิสาก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะทุกคนที่มาชมครูนูวันนี้เก่งกันทุกๆคนเลยค่ะและครูนูเชื่อว่าทุกคนจะเก่งและยอดเยี่ยมขึ้นไปในทุกๆวันค่ะ ขอเพียงแค่วันนี้เราแค่เอาหน้าเราออกกล้องทุกคนในที่นี้นะคะเอาหน้าออกกล้องกันหมดแล้วนะคะแต่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่กล้ายังไม่มั่นใจนะคะสามารถไปติดตามครูพี่มดนะคะครูพี่สานะคะครูพี่ปอมนะคะแล้วก็ครูละมุนได้นะคะติดตามครูนูได้นะคะถ้าเราได้รู้จักกันแล้วมันจะเป็นบันไดขั้นหนึ่งค่ะที่สามารถพาเราไปสู่เส้นทางที่เราต้องการค่ะซึ่งถ้าวันนี้เราไม่สามารถมารู้จักใครได้เลยนะคะเราก็จะอยู่แต่มุมเดิมๆและไม่รู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยที่เราเคยฝันไว้เราเคยต้องการนั้นมันจะเป็นจริงได้หรือเปล่านะคะ แต่คุณมาอยู่บนโลกออนไลน์คุณจะรู้วิธีการมากมายค่ะและได้เจอผู้คนที่เขาสามารถพาคุณพัฒนาตัวเองไปได้ไกลต่อยอดธุรกิจต่อยอดตัวคุณเองต่อยอดการเงินของคุณได้แน่นอนค่ะแล้วข้อ3เนาะที่คุณนูบอกว่าขายแบบไม่ขายนี่ก็คืออย่างเช่นบางคนวันนี้มีความรู้สึกว่าฉันมีความเชี่ยวชาญในการพูดฉันมีความเชี่ยวชาญในการร้องเพลงนะคะนั่นคือเขาไม่ได้ว่าอยากขายแบบตรงๆนะคะเขาอาจจะยังไม่ได้อยากออกเทปแต่เวลาที่เขาขึ้นมาให้คุณค่ามาสร้างความเชี่ยวชาญในการร้องเพลงแบบนี้นะคะแล้วเขาอยากจะได้สปอนเซอร์นะคะเผื่อมีใครมาเห็นว่า ฉันร้องเพลงเพราะนะคะแล้วเขาก็จะติดต่อไปนะคะเป็นนักร้องบ้างอะไรแบบนี้นะคะนั่นคือว่าเขาแบบขายแบบไม่ขายนะคะและการที่เขาขายแบบไม่ขายนี้บางวันหนึ่งนะคะเขาก็จะได้เงินจากการที่เขาได้รับการรับเชิญอย่างบางคนพูดเก่งอย่างบางคนพูดเป็นนะคะก็จะมีคนมาเชิญเป็นวิทยากรนะคะเป็นพิธีกรในแบบงานต่างๆอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าเชิญไปพูดตามองค์กรต่างๆแบบนี้นะคะเห็นไหมคะว่าแค่เรามีความถนัดเรื่องใดนะคะเราก็สามารถที่จะนำออกมานะคะเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะคะ หลายคนมีความเก่งมีความสามารถในตัวมากมายค่ะครูนูเชื่อว่า คนเยอะแยะทุกคนเลยแหละค่ะเนาะเราจะรู้ว่าทุกคนมีความเก่งในตัวมีความเชี่ยวชาญอยู่ในตัวเองแต่มักจะไม่กล้ายังคิดว่า สิ่งที่มันมีอยู่ในตัวฉันเนี่ยใครจะต้องการหรือเปล่านะคะครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเก่งอะไรแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่คุณนูเก่งคือคุณนูเป็นคนที่มุ่งมั่นตัดสินใจทำอะไรแล้วก็จะมุ่งมั่นเรียนรู้พัฒนาตัวเองค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณนูชื่นชอบและสามารถจะนำมาส่งต่อให้กับผู้คน คนที่ติดตามเราเขาจะรู้ว่าครูนูเป็นคนเอาจริงครูนูเป็นคนมุ่งมั่นแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะเขานำเราไปเป็นแรงบันดาลใจอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจและเรารู้ว่าเราจะสามารถพัฒนาต่อยอดตัวเองได้อีกเยอะแยะและอีกไกลมากๆแล้วพอมีคนมาเห็นเขาก็จะรู้ว่าขนาดครูนูยังทำได้ฉันก็ต้องทำได้ใช่ไหมคะอย่างคุณละมุนเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยอันนี้สุดยอดเลยคุณละมุนรักคุณละมุนมากเลยค่ะเห็นไหมคะแค่คุณละมุนเห็นครูนูมั่นใจครูนูยังออกมาไลฟ์เลยนะคะ ครูนูทำให้คนคนหนึ่งนะคะอย่างคุณละมุนขึ้นมาไลฟ์ได้เพราะครูนูอันนี้ก็โคตรสุดยอด ยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเป็นความประทับใจอย่างมากเลยนะคะถ้าครูนูเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าฉันกล้าไลฟ์ แล้วฉันไม่กล้าไม่ออกมากล้องแล้วก็อยู่ของคุณนูแบบนั้นแหละไม่ทำอะไรที่เป็นประโยชน์เลยนะคะมันก็เหมือนกับว่าเราก็ใช้ชีวิตไปวันๆไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับใครนะคะแค่วันนี้คุณทำอะไรเก่งนะคะคุณออกมาเลยค่ะคุณอย่าคิดว่าสิ่งที่คุณทำได้นั้นคนอื่นเขาจะไม่เห็นคุณค่านะคะรู้หรือเปล่ามันมีคนอีกเยอะแยะที่รอคุณอยู่ค่ะอย่างครูนูนะคะคุณละมุน ให้พลังใจคุณนูแบบนี้คุณนูก็อุ้ยขนลุกนะคะขอบคุณมากเลยมาถูกทางแล้วนะคะฉะนั้นแล้วแค่คุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าฉันสามารถจะเป็นผู้นำในด้านดีเรื่องไหนก็ตามนะคะออกมาเลยค่ะคุณเชี่ยวชาญสิ่งไหนนะคะคุณสามารถสร้างรายได้ได้แน่นอนค่ะอย่าคิดนะคะว่า แค่เล็กๆน้อยๆมันจะไม่สามารถสร้างเงินได้ยุคออนไลน์มันเป็นพลังทวีค่ะยิ่งคุณส่งต่อออกไปคุณจะยิ่งได้รับกลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่าค่ะอย่างครูนูเมื่อก่อนไม่มั่นใจออกหน้ากล้องทุกวันได้ความมั่นใจมาเกินร้อยค่ะ ไม่กล้าพูดพูดไม่ชัดพูดออกไปเลยค่ะพูดไปทุกวันก็ชัดขึ้นชัดเจนขึ้นนะคะพูดผิดพูดถูกไม่เป็นไรค่ะพูดออกไปเลยนะคะไม่ต้องกลัววันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่สวยออกมาเดี๋ยวสวยเองค่ะวันนี้ฉากหลังฉันยังไม่พร้อมออกมาค่ะเดี๋ยวพร้อมเองทุกอย่างไม่ต้องรอพร้อมค่ะ ใช่ค่ะโอเคนะเห็นไหมน้องโบ๊ทก็กล้าไลฟ์ทุกวันเลยด้วยเนาะแล้วก็เก่งขึ้นทุกวันนะคะใครจะไปรู้ว่าคุณอาจจะโด่งดังแบบรวดเร็วมากๆนะคะเพราะว่าแต่ละคนนั้นมีพื้นฐานที่แตกต่างกันค่ะขอเพียงแค่เราเปิดใจนะคะให้ตัวเองเรียนรู้และยอมรับว่าฉันมีความเก่ง อย่าลืมนะคะว่ามีคนอีกมากมายที่เขายังรอคอยคุณอยู่นะคะ คุณจะเป็นพลังแรงใจให้กับผู้คนอีกมากมายค่ะอย่าคิดว่าวันนี้ในแต่ละวันฉันอยู่กับตัวเองแล้วฉันทำไมเบื่อทำไมฉันเซ็งนะคะยิ่งคุณเบื่อคุณเซ็งคุณนูบอกได้เลยค่ะหยิบโทรศัพท์มาแล้วกดหน้าจอโทรศัพท์แล้วก็กดไลฟ์นะคะยิ่งจะทำให้คุณมีพลังและสามารถทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่เป็นไอดอลของใครหลายๆคนค่ะเนาะดังนั้นแล้วง่ายๆเลยใช่ไหมคะวันนี้นะคะครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่มีสินค้าที่จะขายนะคะและ ครูนูเชื่อว่าอีกหลายคนก็ยังไม่มีสินค้าแต่ใครที่มีสินค้าแล้วนะคะก็สามารถที่จะเอามาขายได้นะคะแต่ก่อนที่เราจะขายสินค้าหรือว่ามาขายอะไรเราจะต้องเอาตัวของเราขึ้นมาหน้าจอให้คนรู้จักเราก่อนค่ะ ยุคนี้บางคนขนาดเป็นแม่ค้าออนไลน์มีสินค้านะคะยังไม่กล้าออกกล้องเลยมีนะฉะนั้นแล้วเราจงภาคภูมิใจค่ะว่าเรากล้าที่จะแสดงออกในด้านดีนะคะไปต่อในด้านดีเท่านั้นค่ะมันจะทำให้คุณไปสู่เส้นทางที่คุณต้องการไปสู่สิ่งที่คุณใฝ่ฝันไว้และคุณจะสามารถต่อยอดตัวเองต่อยอดธุรกิจต่อยอดความมั่งคั่งทุกด้านของชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะเชื่อมั่นนะคะครูนูเองก็เชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อมั่นทุกๆคนนะคะที่เข้ามาให้พลังใจกับครูนูทั้งสดและก็ย้อนหลังนะคะจงมุ่งมั่นทำความฝันของคุณต่อไปด้วยการที่รักอะไรชอบอะไรมีความเชี่ยวชาญสิ่งไหนนะคะนำขึ้นมาบนออนไลน์ค่ะเดี๋ยวคุณนูสรุปให้อีกทีนะคะ3วิธีสร้างเงินจากการที่คุณมีความเชี่ยวชาญนะคะสิ่งแรกเลยต้องออกมาให้คุณค่านะคะเพราะทุกคุณค่าที่คุณส่งออกไปนั้นคุณจะได้รับกลับคืนมาและมันสามารถทำให้คุณเอามาสร้างเป็นเม็ดเงินได้ด้วยการอาจจะสร้างเป็นคอร์สออนไลน์นะคะหรือว่าปรึกษาตัวต่อตัวทำ audiobook ทำอีบุ๊กอะไรก็ได้นะคะ เปิดคอร์สสอนแบบทำกับข้าวนะคะหรือว่า วิธีการขายอย่างคุณละมุนขายเก่งก็ขายได้นะคะสอนการขายสอนอะไรก็ได้ค่ะเราเก่งอะไรสอนเรื่องนั้นเลยค่ะ ยุคนี้ทำอะไรเป็นสอนคนอื่นที่ยังไม่เป็นได้หมดเลยค่ะแค่เราเหมือนกับว่าเราคิดว่าเราเป็นพี่ป.1 สอนน้องอนุบาลก็ได้แล้วนะคะยุคนี้นะเป็นยุคออนไลน์ยุคพลังทวีง่ายๆสบายๆนะคะแล้วสิ่งที่สองนะคะวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ อยากต่อยอดธุรกิจมีธุรกิจอยู่ในโลกออฟไลน์อยู่แล้วนะคะออกมาสร้างตัวตนเพื่อที่สร้างความเชื่อถือสร้างความเชื่อมั่นสร้างความเชื่อใจให้กับลูกค้าเก่าๆและสามารถดึงดูดลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเพื่อทำให้ผู้คนได้รู้จักศรัทธาเชื่อถือในตัวเราเราจะสามารถเป็นแบรนด์ที่มั่นคงยั่งยืนได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วสิ่งที่3วันนี้ถ้าใครที่ยังไม่อยากจะขายก็อาจจะออกมาแบบขายแบบไม่ขายยังไงเนาะก็คือการอย่างเช่นวันนี้คุณเก่งเรื่องอะไรคุณเก่งทำกับข้าวนะคะใช่ค่ะไปต่อในด้านดีค่ะคุณละมุนไม่มีใครที่จะให้พลังเราได้กับตัวเราอย่าลืมมารับพลังกับคุณนูและก็ต้องให้พลังใจกับตัวเองค่ะทุกอย่างจะดีเสมอถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเรานะคะเราต้องให้พลังใจเราด้วยเพราะทุกสิ่งนั้นถ้าเราทำดีมันได้ดีอยู่แล้วค่ะเนาะ ขายแบบไม่ขายก็คือถ้าคุณเก่งเรื่องไหนคุณนำสิ่งนั้นออกมาแชร์มาส่งต่อบางคนร้องเพลงเก่งทำกับข้าวเก่งนะคะเลี้ยงลูกเก่งนะคะก็อาจจะพูดเก่งก็จะมีคนอาจจะมีสปอนเซอร์เข้ามาให้คุณไปเป็นนักร้องได้นะคะหรือว่าเชิญคุณไปเป็นนักร้องวิทยากรอะไรแบบนี้นะคะง่ายๆสบายๆเลยยุคนี้นะคะคุณนูรักเหลือเกินโลกออนไลน์ทำให้คุณนูเป็นคนที่เรียนรู้พัฒนาเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะคะและเห็นเป้าหมายความฝันของเราชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะถ้าเราอยู่ในโลกออนไลน์เราก็คงไม่รู้เลยว่าเราจะสามารถสร้างสารฝันของเราต่อไปได้ยังไงใช่ไหมคะคุณละมุนขอบคุณมากค่ะมุ่งมั่นนะคะคุณละมุนถ้าเรา ทำทุกๆวันหรือว่าถ้าไม่ว่างก็สามารถที่จะทำให้มันเป็นเหมือนนิสัยของเราค่ะมันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่ามันกลายเป็นงานของเราไปแล้วหยุดไม่ได้นะคะ ฉะนั้นแล้วขอให้ทุกๆคนนะจงประสบความสำเร็จในชีวิตโดยการขึ้นมาสร้างตัวตนนะคะเอาตัวตนของคุณออกมาให้โลกรับรู้ค่ะอย่ามัวแต่อยู่ในโลกออฟไลน์นะคะเพราะว่าออนไลน์มันจะอยู่กับคุณไปอีก100 ปีเลยค่ะดังนั้นแล้วเราต้องมาสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้กับคนรุ่นหลังด้วยนะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วเราไปต่อในด้านดีนะคะคุณละมูลขอบคุณมากๆเลยค่ะที่จะเดินไปเส้นทางเดียวกันนะคะขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์ให้กับคุณนูขอบคุณที่ติดตามเพจคุณนูนะคะขอบคุณที่มาส่งพลังใจให้กับคุณนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะเรามาร่วมกันเป็นแสงสว่างดวงใหญ่ให้กับโลกใบนี้นะคะและจะสำเร็จไปด้วยกันอย่างแน่นอนค่ะมุ่งมั่นยืนหยัดนะคะพัฒนาแก้ไขปรับปรุงไปต่อด้านดีค่ะมันจะดีขึ้นอย่างยอดเยี่ยมแน่นอนนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะรักและขอบคุณโลกออนไลน์รักและขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ